ฟังจากเสียงและเสียงดังมากเลยนะ ฮ่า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  คุณยายมีอะไรหรือเปล่า คือแน่นอนแหละว่าเราอะเห็นท่านท่านมาเยอะแล้วใช่ไหมเออไอเราก็อยากจะติดต่อสอนให้ท่านเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรพวกนี้ พี่บังเนี่ยก็เลยซื้อ iPhone อะให้คุณป้าพี่บังใช้นี่เป็น iPhone ตัวนี้ นี่ที่พี่บังซื้อให้ นี่เป็น iPhone ที่พี่บังให้ดูเมื่อกี้มันจะเป็น iPhone หก Plus ผลสุดท้ายแล้ว ป้าพี่บังไม่ใช้ใช้ไม่เป็นไม่รู้ใช้ยังไง ก็เลยบอกว่าขอกลับไปใช้เหมือนเดิม สามสามหนึ่งศูนย์ ไอพี่บังก็จะไปหามาจากไหนว่า สามสามหนึ่งศูนย์ พี่บังก็เลยเห็นว่ามันมี สามสามหนึ่งศูนย์ น่ะในปีอ่าปี สองพัน เท่าไหร่เนี่ยแหละ มันก็จะเป็นตัวเนี้ยพี่บังก็เลยซื้อมา นี่ เป็น สามสามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของ สามสามหนึ่งศูนย์ ที่เอาออกมา พอเอามาให้แกใช้ แกบอกว่ามันไม่เหมือน สามสามหนึ่งศูนย์ ไม่อยากได้แบบนี้ ปุ่มมันเล็กเกินไป ไอพี่บังก็งงก็ สามสามหนึ่งศูนย์ กับไอปุ่มตัวนี้มันก็ปุ่มตัวเดียวกันใช่ไหม แต่ว่าป้าพี่บังเขาก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยป้าเขาว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้วเขาอยากได้มือถือปุ่มใหญ่อยากได้ปุ่มกดแบบใหญ่ ก็ต้องลำบากพี่บังไปสอดแสวงมาหามาให้คุณป้าพี่บังใช้อีก เพราะฉะนั้นนะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆ เผื่อแบบว่าคุณป้าคุณแม่คุณพี่อะไรของน้องๆเนี่ยแก่ตัวไปเนี่ย แล้วจะหามือถือที่แบบว่าถูกใจคนแก่ก็คือไม่ต้องใส่แว่นไม่ต้องใส่อะไร ก็คือแบบว่าเป็นมือถือที่แบบจอยักษ์จอใหญ่ไปเลย วันนี้พี่บังก็ไปสั่งมาตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่บังอาจจะมาแกะกล่องรีวิวให้น้องๆดูว่ามันเป็นตัวไหนอะไรยังไงและเป็นแบบไหน และนี่ก็คือของที่พี่บังสั่งมาข้างในเนี่ยพี่บังยังไม่ได้แกะนะ แต่ว่าพี่บังรู้แหละว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือเพราะว่าพี่บังสั่งไปแค่ชิ้นเดียว แล้วเดี๋ยวพี่บังจะมาแกะให้ดูว่ามันเป็นมือถืออะไรรุ่นไหนแล้วมันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหมแล้วมันราคาเท่าไหร่ พี่บังบอกได้คำเดียวว่าไม่ถึง หนึ่งพัน บาท อยากรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวท้ายคลิปเจอกัน ก่อนอื่นเราต้องมาแกะมันก่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเป็นการเช็คความปลอดภัยด้วยนะ ก็สำหรับน้องๆที่สั่งของออนไลน์พวกเนี้ยมือทงมือถืออะไรเนี่ย พี่บังอ่ะแนะนำให้น้องๆอ่ะอัดคลิปไว้ทุกครั้งในการแกะนี่ เพื่อใช้เป็นหลักฐานเผื่อแบบว่าโดนโกงโดนอะไรเนี่ย เห็นไหมยังไม่มีแกะซีลยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะ เราก็จะมาลองแกะกันว่าของข้างในเนี่ยมันจะเป็นสบู่หรือเปล่า อืม นี่ก็แกะแล้ว ตอนนี้เราก็แหกมันออกมาแล้ว เราก็จะเห็นเม็ดในข้างใน อ่า นี่น้องเห็นก่อนพี่บังเลยเนี่ย นี่ อันนี้เราก็ได้มาแล้ว มันก็จะเป็นตัวนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นตัวมือถือที่พี่บังสั่งให้ป้าของพี่บังนะ เพราะว่าที่พี่บังสั่งก็คืออย่างนี้เลย น้องเห็นปะปุ่มมันใหญ่มากเนี่ยเขาบอกว่าปุ่มมันใหญ่มาก เนี่ยสำหรับสเปคตัวนี้นะก็จะเป็นตัว ซี พี ยู เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ สาม จี นะจะเป็นตัว สามจี มือถือตัวนี้จะเป็น สามจี แล้วก็จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ สองจุดแปด นิ้ว ความจำตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมก เอามีกล้องถ่ายรูปให้ด้วยเป็นแบบ วี จี เอ วี จี เอ นี่ น่าจะไม่ถึงหนึ่งกิกนะ ความละเอียดอะแล้วก็จะมีวิทยุแบตเตอรี่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ก็แน่นอนเอาไปตีป้อมหรือตี อาร์ โอ วี ไม่ได้หรอกมือถือสเปคแบบนี้ก็จะเป็นมือถือกับอ่าผู้สูงอายุนะ เอาไว้แบบว่าให้ป้าให้แม่ให้อะไรพวกเนี้ยใช้ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าตาร้านเขานะ เขาก็แปะไว้เลยว่าทางร้านเนี่ยยังไม่ได้แกะหรือว่าเป็นการแบบว่ารับประกันของร้าน นี่เราก็แกะมันออกมาแล้ว อืม <laughs> กูไปแกะอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปแกะอยู่ตรงนี้ตั้งนาน มันให้ออกตรงนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง เดี๋ยวตัวเครื่องไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในว่ามันมีอะไรบ้าง นี่เราก็แกะมาปุ๊บ นี่ มีอะไรบ้างวะ นี่ที่เราจะเจอก็มีเป็นหัวชาร์จ อ่า แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นคู่มือที่นัดดุดเขาบอกว่าอ่านกันประจำนะ ก็ไม่มีใครอ่านสักที พี่บางก็ไม่อ่าน โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องของมัน ก็เดี๋ยวโยนมันทิ้งไป อ่า เสร็จแล้วเราก็มาแกะถุงตัวนี้ก่อนเลย ก็จะเป็นแบตเตอรี่ สำหรับน้องๆเนี่ยที่จะซื้อมือถือที่แบบว่ามันมีแบตออกมาให้อย่างเงี้ยนะ ก็น้องๆก็ต้องตรวจเช็คด้วยนะว่าแบตที่เขาให้มาเนี่ยมันบวมหรือเปล่า ก็วิธีการง่ายๆก็คือเอาไปแนบกับพื้นแบบนี้แหละ ถ้าสมมุติว่ามันกระโดกกระเดกได้ก็แสดงว่าแบตบวมก็ไปขอร้านเขาเปลี่ยนซะ ตัวนี้ก็จะไม่มีหูฟังมาให้นะ สำหรับตัวสายชาร์จมันก็จะเป็น ยู เอส บี อ่าไม่ใช่ Type C นะ มันก็จะเป็น ยู เอส บี ธรรมดาเป็นหัว ยู เอส บี สุดท้ายแล้วก็จะมาถึงตรงนี้ แทะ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 อ้าว นี่ สี่กล้อง มีสี่กล้อง <laughs> อ้าว ดีไซน์เรียบหรูเป็นไง มีสี่กล้องด้วย อินเทนสุดๆ มีแค่กล้องเดียว <laughs> อันนี้เป็นแฟลช อันนี้ก็จะเป็นตัวลำโพง นี่ แล้วก็จะเป็นรูกล้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแฟลช แล้วก็สองอันนี้ก็จะเป็นลำโพง แต่ดีไซน์ออกมานี่เท่นะ เหมือนตัวกล้องเลย <laughs> และสำหรับปุ่มนี่ก็ ใหญ่มาก ปุ่มใหญ่มาก ดูเทียบกับปากพี่บังนะ ปุ่มนี่สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามานี่เทียบกับสามสามหนึ่งศูนย์ตัวที่ป้าของพี่บังบ่น เห็นป่ะ เห็นระยะไกลเลย ปุ่มใหญ่ ปุ่มเบิ่มมาก ตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่เห็นชัดเจนเลยถูกป่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่พี่บังซื้อตัวนี้ Beyond โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดเครื่อง นี่ตัวนี้มันก็จะมีตัวกันหน้าจอมาให้นะ ก็แกะออกก่อนเดี๋ยวไม่ใช่พอใส่ปุ๊บ แล้วน้องๆบอกว่าทำไมมันไม่ติดครับพี่บังเนี่ยต้องแกะออกก่อนนะคะ นี่สำหรับการแกะไอ้เจ้าตัว Beyond เนี่ยนะ นี่ก็มาถึงตรงนี้ นี่มันจะอยู่ตรงขอบเนี้ยด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยแหละ ก็ให้น้องเนี่ยใช้เล็บมาจิกลงไป นี่จิกลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาเล็บขูดขึ้นมา นี่ก็พยายามดันมันขึ้น มันจะมีเป็นแบบพวกเกลียวพวกไอ้นี่อยู่นั่นแหละ นี่ก็ให้น้องเนี่ยดันแล้วก็แกะมันมา ก็หลังจากการที่สารวนหาทางแกะตั้งนานนะ <laughs> เราก็แกะมันออกมาได้แล้ว นี่ตัวนี้มันก็จะมีเป็นช่องใส่ micro เอส ดี card อ่า แล้วก็จะเป็นช่องใส่ซิมตัวนี้ใส่ เอส ดี card ด้วยใส่ซิมด้วย ก็จะรองรับแค่ซิมเดียวเท่านั้นนะ นี่ก็จะใส่ซิมตรงนี้อ่าตอนนี้เราก็จะใส่แบตเตอรี่แล้วก็ทดสอบแล้วก็ดูระบบข้างในก่อน สำหรับการใส่แบตเตอรี่นะสำหรับน้องๆ generation ใหม่ที่ไม่รู้นะว่ามันมีแบตอ่าเพราะว่าปกติของใหม่เนี่ยมันจะแกะแบตไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะมีแบตแบตกับขั้วตัวนี้ อ่าที่น้องๆจะดูนะนี่น้องๆจะเห็นเลยว่ามันมีอย่างนี้ นี่น้องๆก็ใส่มันลงไปแล้วก็ทำการสแคตแป๊ดมันขึ้นไป นี่พอมันลงล็อกปุ๊บมันก็จะลงดังแก๊กแล้วมันก็จะใส่ได้ อ่าเสร็จแล้วน้องก็ปิดฝาอ่าแต่ว่าในทีเนี้ยพี่จะไม่ปิดฝาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่บังจะต้อง เอาพวกซิมเอาพวกอะไรนี้ใส่ให้ป้าพี่บังด้วยฝามันแกะยากมากจากการงมเมื่อกี้ สำหรับวิธีเปิดเครื่องนะรุ่นมือถือปุ่มกดเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มด้านข้างหรือว่าปุ่มอะไรให้ทำการเปิดเครื่องนะน้องๆจะต้องเปิดจากตรงนี้ มันจะมีสีแดงเนี่ยเห็นปะนี่สีแดงตัวนี้อ่ามันจะเป็นเหมือนทุกเครื่องเลยพวกเครื่องแบบเนี้ยอ่าก็จะมีปุ่มสีแดงก็ให้เรากดไป แล้วก็ให้เรากดค้าง อ่าพอเรากดค้างสักพักหน้าจอมันก็จะติดมาแล้วอ่าก็จะเป็นยี่ห้อของมัน Beyond ดูจากแอนิเมชันแล้วก็กราฟิกแล้วก็แน่นอนน่าจะเล่น อาร์ โอ วี ไม่ได้อ่าตัวนี้พอมันเปิดหน้าจอออกมาปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นเวลา ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นั่นแปลว่าน้องจะต้องไปเข้าการตั้งค่า หน้าตา ยู ไอ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ก็จะมีฟังก์ชันรายชื่อ อ่าบันทึกการโทรการตั้งค่า อีเมล ข้อความอินเทอร์เน็ต กล้องถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอโปรไฟล์ปฏิทินเพลงวิดีโอไฟฉายอีบุ๊กรายชื่อไฟล์บลูทูธภาพวิทยุ เอฟ เอ็ม เครื่องมือเครื่องคิดเลขโปรแกรมบันทึกเสียงเกมนาฬิกา เครื่องแปลงหน่วย เอส ที เค อ๋อ ซิม เอ้ย อันนี้ไอคอนเขียนว่าซิม แต่ตัวอธิบายเขียน เอส ที เค อ่า มันก็จะมีอยู่เท่านี้ และที่สำคัญนะ เมนูทุกอย่างเนี่ยเป็นภาษาไทยเหมาะสำหรับคุณแม่หรือว่าคุณป้ามากๆเลย อ่า สำหรับเมนูพวกนี้นะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุดติ่งมากๆ อันนี้เปิดมาปุ๊บนี่เป็นภาษาไทยเลย คือไม่ต้องไปตั้งค่าหรือว่าไม่ต้องไปอะไรเลย สิ่งที่น้องจะต้องตั้งค่านั่นก็คือแค่วันที่แล้วก็เวลา ที่เหลือก็พร้อมใช้ เดี๋ยวลองฟังดูเสียงหน่อยดีกว่า สำหรับวิธีการปลดล็อกนะ นี่มันก็จะมีเขียนบอก อ่ะ เห็นปะ มันจะขึ้นเขียนบอกเลยว่าให้ปลดล็อกยังไง อันนี้วิธีการปลดล็อกของมันก็คือให้กดปุ่มตรงนี้ นี่ปุ่มตรงนี้เพื่อเป็นการปลดล็อกปุ๊บ แล้วก็กดดอกจัน อ่า นี่ปุ๊บ แล้วกดดอกจัน แค่นี้มันก็จะเข้าสู่หน้าจอหลัก แล้วก็พร้อมใช้งานแล้ว
ห้า
อ่า สุดยอดสำหรับคนแก่ที่แบบว่า ไม่รู้ว่าปุ่มไหนนะ ดูนี่
ศูนย์ เก้า ห้า ห้าแปดสอง ศูนย์ห้าหนึ่ง สาม
ว้าว มีเสียงด้วย สำหรับคุณป้าคุณน้าคุณพี่คุณอาคุณพ่อคุณแม่นี่ น่าจะถูกใจมากเลยแบบ อุ๊ย ไม่รู้ว่ากดไปโดนปุ่มอะไร คือฉันไม่รู้อะไรประมาณเนี้ย ต้องไปโดนปุ่มไหน คือมันจะบอกปุ่มได้เลย แล้วก็เนี่ยอย่างเนี้ยพี่บังกด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ก็เป็นเบอร์พี่บังเอง อ่า ก็ไม่ต้องโทรมานะ นี่ อันนี้ก็ปลดปุ่มปุ๊บ ฟังจากเสียงและเสียงดังมากเลยนะ
ห้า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 
ฮ่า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  โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่แล้วก็เมนู ต่อไปเราไปดูกล้องดีกว่าว่ากล้องอ่ะพอใช้ได้หรือเปล่า สำหรับเมนูกล้องถ่ายรูปก็ <laughs> แน่นอนไม่ถึงหนึ่งเมกะพิกเซล ถามว่าถ่ายได้ไหม มันก็พอเราถ่ายได้อยู่แหละ มือถือเครื่องนี้ไม่มีกล้องหน้านะ นี่ไม่มีเลยกล้องหน้า นี่ เราต้องลองถ่าย รูปที่ออกมาก็จะประมาณเนี้ย <laughs> ก็อ่าพอถ่ายได้ พอถ่ายแล้วมาตั้งหน้าจอได้ แต่ก็น่าจะไปลง Facebook ลงอะไรไม่ได้แหละ แต่เสียงดังมากเลยนะ น้องๆสังเกตเลยว่าเสียงดังมาก น่าจะถูกใจป้าๆพี่ๆน้องๆแหละ เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงนาฬิกาปลุกดีกว่า ป้าพี่บังอะขายไก่ ก็เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูว่าเสียงนาฬิกาปลุกมันอาจจะสามดังขนาดไหน อยู่ไหนวะ อ่า เจอแล้วนาฬิกา นี่ ไอคอนนาฬิกาอยู่นี่ ปึ๊บ อ่า เมนูแก้ไขนะ กดปุ่มตรงกลางได้เลย แก้ไขเวลาขณะนี้เวลา อ๋อ มันจะอิงกับเวลาในมือถือนะ ตอนเนี้ยในมือถือของพี่บังอะเวลาอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ่า เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เสียงมันก็ดังประมาณนี้นะ ก็สำหรับพี่บัง สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่คนสูงอายุพี่บังไม่รู้นะ แต่ถ้าสำหรับพี่บังนะ เสียงแค่เนี้ยกูไม่ตื่น จริงๆ ข้างบ้านทะเลาะกันกูยังไม่ตื่นเลย ตื่นออกมาอีกทีเพิ่งรู้ว่าเขาแทงกัน <laughs> โอเค ก็ สรุปง่ายๆนะ มือถือเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกเหมาะสำหรับคนสูงอายุที่แบบว่าสายตาไม่ค่อยดี เพราะว่าตัวเนี้ยปุ่มมันใหญ่ แล้วก็ตรงเนี้ยสำหรับตอนกลางคืนแล้วเนี่ยมันมีไฟ นี่มีไฟตัวปุ่มให้ด้วย แล้วก็สำหรับคนที่อ่าเรียกได้ว่าแบบ อ่ะคน คนตาบอดแล้วกันอ่าคนตาบอดเนี่ยก็จะชอบฟังก์ชันนี้ ในการที่เราจะพิมพ์ ไอตัวเนี้ยตัวเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเพราะว่ามันจะมีเสียง ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก แปด แปด สอง สี่ ห้า อะไรพวกเนี้ย เป็นมือถือที่เหมาะกับผู้สูงอายุ แล้วก็เหมาะกับคนแก่มากๆ อย่าเรียกคนแก่เดี๋ยวเรียกว่าคนที่สาวเหลือน้อย คนที่หนุ่มเหลือน้อย พวกนี้เรียกคนแก่ไม่ได้หยาบคาย ก็สำหรับใครนะที่สนใจตัวนี้ก็สามารถ inbox มาหาพี่บังได้ เดี๋ยวพี่บังส่งลิงก์ให้ ราคาค่าตัวมันจะอยู่ที่ตอนนี้นะ ห้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น น้องๆฟังไม่ผิดเลยตัวนี้อยู่ที่ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท เป็นมือถือที่ใช้งานเรียกได้ว่าครบครันครบเครื่องถึงแม้จะเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ แต่ก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่ซีเรียสก็คือจะใช้แบบว่าอย่างเงี้ยใช้ไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆแค่ ห้าร้อย กว่าบาทเอง ก็ไปตำกันถ้าใครต้องการ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วใครมีอะไรจะส่งให้พี่บังมารีวิว หรือว่าอะไรก็ส่งมาให้พี่บังได้ เดี๋ยวพี่บังรีวิวให้ ยกเว้นขี้เคออะไรนี่ไม่ต้องส่งมานะ